สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพบพ้อกับผมลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับผม มื้อนี้มาพี่น้องแม่บ้านเพิ่นจัดแต่เช้าเลยครับผม ซุปบักเขือใส่ปลาครับผมปลาเกาหลีพี่น้อง บ่ฮู้ชื่อ <laughs> มาครับแซ่บๆนำกันครับไข่ต้มแล้วก็ผักนะครับผม มีข้าวเหนียวเช่นเคยครับพี่น้องครับขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับผม มาครับแซ่บๆนำกันครับผมก่อนกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยนะครับผม มาครับแซ่บๆนำกันครับผม บ่เว้าหลายพี่น้องมาครับข้าวเช้า จวดนำกัน ซุปบักเขือใส่ปลา
ซุปบักเขือยาวจ้ะ
อืม ซุปบักเขือยาว
สีม่วง
ผักแก้มเฮาก็มีแครอทครับผมลวกนะครับ แล้วก็แตงกะหล่ำ แล้วก็ อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนอย่าเพิ่น
บรอกโคลี
มัคคารี ลวกพี่น้องมาครับ อืมแซ่บมาก อืม อืม โดนแล้วว่าได้กินพี่น้อง ซุปบักเขือ แซ่บมาก แซ่บๆนำกันครับผม กะหล่ำ กะหล่ำหวานมาก ไก่ต้ม อืม อร่อยมาก วันนี้ได้เมนูซุปมะเขือนะครับไข่ต้ม ผักลวกแซ่บๆ ลวกแครอท หวานมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้ แซ่บหลาย ผมยางแซ่บเลยพี่น้องมาครับผม ซุปมะเขือนะครับวันนี้เมนู ไข่ต้ม ซุปใส่ปลาเกาหลีโอ้แซ่บแห้ง อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยมากๆ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ แซ่บมากๆบ่เว้าหลายพี่น้องจวดนำกัน โอ้ ครับแซ่บมากเพื่อนๆ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ